สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาปลูกฟักแม้วเด้อจ้ะ เบิ่งฟักแม้วข่อยดูพุ้นน่ะ ยาวปานนี้แล้ว ยังบ่ได้ปลูกลงดินเลยเนี่ย เบิ่ง อากาศปีนี้จั่งแม่นมันแย่หลายเนาะจ้ะ ทุกปีเนี่ยปานนี้มันปลูกลงดินมันได้ยาวแล้วเด้ แต่ว่าปีนี้อย่างว่าแหละ อากาศช้าช้า บักอึข่อยก็บ่ได้ปลูกเลย บักฟักทองข่อยน่ะ มีทันติดหน่วยนำเขาบ่นี่น่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งฟักแม้วใกล้ๆเด้อจ้ะ ที่ข่อยเพาะไว้น่ะ นี่จ้ะ เบิ่ง ฟักแม้ว หน่วยที่มันว่าเน่าด้านบนมันเป็นคือเน่าๆน่ะ บ่เป็นหยังเด้อจ้ะ เพราะว่ามันไอ้รากมันงอกแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปปลูกลงดินมันก็บ่เป็นหยัง เพราะข่อยเพาะทั้งหน่วยเนาะ เบิ่งดูหน้าตานาง มันก็แข็งแรงอยู่เด้ ต้นพวกนางก็แข็งแรงอยู่ เพียงแต่ว่าพวกนางเนี่ย อยู่ในกระถางโดนแล้ว พุ้น อยากลงดินเต็มที่แล้วแม่ ว่าซั่นเด้ เสียงเพิ่นจ่มกันน่ะ พุ้นน่ะ บัดทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลงมือเตรียมการปลูกเลยจ้า ก่อนอื่นสิขุดดินก่อนเด้อจ้ะ นับเบิ่งแล้วอยู่ในสวนนี่จะปลูกได้ทั้งหมดได้แปดต้น สิขุดดินก่อน แล้วก็จะเอาเตรียมฟักแม้วไปลงแต่ละหลุมแต่ละหลุมเด้อจ้ะ ขุดดิน โอ๊ย ไม้หยังคือผงสิ ปีนี้สิปลูกไอ้หลุมละต้นพอ บ่ปลูกถี่ดอก สิให้มันขยายหลายๆ ขุดหลุมไปก่อน มองเห็นบ่จ๊ะ อยู่ไกล อันนี้ขุดหลุมเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ เตรียมหลุมเรียบร้อยแล้วบัดทีนี้เฮาก็มาฟักแม้วไปยายเด้อจ้ะ ฟักแม้ว เอาไปยาย ต้นละหลุมละหลุม ยายไว้ก่อน พุ่นน่ะ เด็กน้อยเล่นเสียงดังเสียงดังเด็กน้อยฝรั่ง โรงเรียนเด็กน้อยฝรั่งมันเลิกเร็วๆเนาะบ่คือเมืองไทยเฮาเนาะ บ่ายสองมันก็เลิกกันแล้ว นี่แน่ แดด ออกดีอยู่ตอนบ่ายตอนเช้านี่ครึ้มครึ้ม ออกดีได้ก็หนาวคือเก่าเด้ อากาศมันบ่ดีเลยปีนี้ เดี๋ยวบัดทีนี้เฮามาปลูกกันจ้ะ เฮาเทออกสิเด้อ จับนี่ก็เทออก พุ่นน่ะ ดูหากดู หากเต็มเลย บ่ได้ปลูกจักเที่ยวพุ่นน่ะ ก็ลงไป ถมดิน แค่นี้ละจ้ะบ่ต้องให้มันมิดเด้อเนี่ย ให้มันเห็นฟักแม้วไว้หน่อยหนึงก่อนช่วงนี้ เห็นบ่ มันจะเห็นฟักแม้วอยู่เด้น่ะโผล่ขึ้นมา เฮาจะบ่ถมดินกบทั้งเบิดเด้ แล้วเราต้นหนึงจ้ะเดี๋ยวไปต้นใหม่ กระถางที่สอง ต้นนี้แตกสองยอด แม่ดูหากมันแทงทะลุดูพุ่นน่ะ หากหลายหลายหากดี คือกันนะจ๊ะนี่ ปลูกแบบนี้แหละปลูกฟักแม้ว กระถางที่สามแล้ว มื้อวานบ่ได้หดน้ำมันนะเปียก มันบ่เปียกเลยมันแห้ง กด กด กดลงไปให้มันแน่นๆ ได้สามแล้ว กระถางที่สอง ตัวนี้แตกสองยอด แม่ดูฮากมันแทงทะลุดูพุ่นน่ะ ฮากหลายหลาย ฮากดี คือกันนะจ๊ะนี่ ปลูกแบบนี้แหละ ปลูกฟักแม้ว กระถางที่สามแล้ว มื้อวานบ่ได้หดน้ำมันนะ เปียก มันบ่เปียกเลยมันแห้ง กด กด กดลงไปให้มันแน่นๆ ได้สามแล้ว อันนี้อันที่สี่แล้วจ้ะ ฮากแน่นเชียว เพาะใส่กระถางน้อยโพด ฮากเลยแน่น ห้า อันนี้อันที่ห้า ปลูกง่ายอยู่ ฟักแม้วน่ะ ปลูกง่าย แต่ว่ามันจะติดหน่วยบ่ แค่นั้นล่ะ นี่กระถางที่หกแล้วจ้ะ กระถางที่หกแล้ว อันนี้ก็มีสองหน่อ สองต้นดู ต่อไปกระถางที่7อุ้ยสะอ่อนหัก เหลืออีกกระถางหนึ่งเหลืออีกหลุมหนึ่งทั้งนี้8กระถางพอดี ฟังนี่ เรียบร้อย แล้วอีก หาต้นเดี๋ยวไปปลูกสวนด้านหน้าบ้าน อันนี้เอามาปลูกสวนด้านหน้าด้วยจ้ะนี่ ที่กระถางนี่ ใกล้สิแล้วแล้ว ดินด้านหน้าเปียกๆเว้ย ปลูกใกล้ๆเป็ดนี่ละ ค่อยเอาเก็บมาโห้ย ตอนหน้าหนาว กดเข้าไป เหลืออีก2นี่อีก2กระถาง กดลงก่อนค่อยกดดีออก ไม่ต้องให้มันจมเบิด ถางสุดท้ายเลยจ้า ขุดเลิกโพด เรียบร้อย บัดที่นี่ก็จะได้หดน้ำถึงตัว เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้า แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า